วันนี้เราอยู่ในคูณสองฆาตกรลับ ชื่อมันเป็นอย่างนี้จริงนะ เอ็กซเรย์ปึ๊บ เป่า skin ไหน let's go มี skin สีเขียว skin สีแดงมัน skin สีแดง โอเค แล้วบทนี้นะครับคือผมได้ยินเสียงข้างเดียวนะไม่รู้อีกคุยข้างหนึ่งมันเป็นยังไงนะ อาการก็ไม่เคยดีช่วงนี้เนี่ย แล้วกูได้อะไรล่ะเนี่ย บักปอบมึงเอ้ย อะไรนะเว้ย โอ้โห ไม่คนมีคนเข้ามานะเราก็จะรอดนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม มันมีตัวผมอีกคนหนึ่งนะ พี่กูตาฝาดหรือเปล่า อย่าเตออย่าเปิดประตูเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ มันฆ่าคนอยู่ข้างนอกกูจะเปิดหาป้ามึงอะ อืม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  กูเล่นแบบชิวๆสบายๆเลยนี่สบายๆเลยนี่ สบายสบายเลยนี่น้องบ่าวเอ้ย สบายสบายเลยนี่ น้องบ่าว น้องบ่าวใครว่าน้องบ่าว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  ไอ้คุณผู้หญิงคนนั้น ไอ้คุณผู้หญิงขาวคนนั้น ทำไมเสียงหัวใจกูขึ้นมากระทบตรงหูได้เนี่ย มึงยังไม่เห็น เราต้องขอช่วยยื้อเวลา ซึ่งผมไม่อยากเสียงดังนั้น แอบหลังกล้องกัน เย้ let's go. ฮานาเกียแค่บินมาเซอร์อินไทยแลนด์นี่อโลนมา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 ลีโกเฮนมีมีมี เลือกผมพยาบาลแล้วกัน โรงพยาบาล นะโรงพยาบาลบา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  ทำไมมันเรื่อง เยอะอย่างนี้เนี่ยผู้หญิงกูเป็นคนเหลือรอดชีวิตคนสุดท้ายเองนะดัน แล้วก็มีเพื่อนคุยคน ซึ่งไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่กับไอ้ตรงนี้นะ กูจะแอบหลังเสานี่นะครับผม แอบหลังเสาแล้วกันนะครับ ผมจะแอบหลังเสานี่นะครับผม แล้วก็กดแสดงภาพไม่ได้ด้วยครับ ไอ้ มาดูคลังเราดีกว่า สกินปืนนะเรามีอันนึงนะ ซื้อฮอนสกินปีกมันก็มีอันนึง พลังมีสองอันนะ วิ่งกับสแกนนะครับ แล้วก็ถ่ายอีโมดอยู่สองอันเหมือนกัน ทำไมมึงได้เป็นตำรวจบ่อยจังวะ ไข้นิดนึงนะครับ ผมก็ต้องมาทำคลิปอีกนะครับ ครับ ไม่งั้นก็ผู้ติดตามก็ลดอ่ะ มึงตาย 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 ตาย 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 What? What? มึงตาย What? พลังงาน พลังงานเอ็กซเรย์ มันช่วยอะไรเนี่ย ประชาชน กูเป็นสัตว์ประหลาด แต่กูต้องใช้เงินเหมือนกันนะเว้ย ไม่โดนกูอีก จะปูดมากัน แต่โคตรมันตีกู มันตีกู มันปาโป่งเลย มันปาโป่งเลยวะ มึงจะทนไม่ไหวมึงกับมึงนะ บักปอบ กูจะทนไม่ไหวกับมึงแล้ว กูทนไม่ไหวกับมึงแล้วเว้ย ตาย บักปอบ โอ้ย ประชาชน ตำรวจมันก็ไม่อะไรคนนั้นเลย กูจะทนไม่ไหวกับมึงแล้วนะ มึงฆ่ากูได้ตรงไหน มึงเจองูในห้องน้ำอะ ปราสาทบ้านดีกว่า บ้านดีกว่า เพื่อการเทเลพอร์ต มา ฆาตกรน่าจะเป็นบักควายนะครับ อ้าวเชี่ย จบคลิปดีกว่านะ